หลังจากโชเหยาเอ๋อกับปิงเอ๋อตั้งครรภ์จินมู่หลานซึ่งเป็นภรรยาเอกกลับไม่มีวี่แววว่าจะตั้งครรภ์เลยแม้แต่น้อย นางจึงตัดสินใจเดินทางไปยังเทียนหยาไห่ เทียนหยาไห่เป็นสถานที่ที่ซึ่งรวมยอดฝีมือหลากแขนงเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาภาวะมีบุตรยากก็มีเช่นกัน จินมู่หลานทั้งบำรุงร่างกาย ทั้งฝึกวิชาอย่างไม่หยุดยั้ง ในที่สุดก็ได้รับการยอมรับจากท่านอาจารย์ว่าร่างกายฟื้นคืนสมบูรณ์พร้อมแล้ว ทว่าจางอี้อินซึ่งเคยร่าเริงเป็นกันเองกลับกลายเป็นคนเย็นชาอย่างไม่ทราบสาเหตุ ส่วนภรรยาของราชากระบี่กับถังเอี้ยนจอมยุทธข้างวรยุทธ์ก็ถูกบีบบังคับให้ต้องออกจากเทียนหยาไห่ไปพร้อมกัน มีหน้าล่ะถึงมีคำกล่าวว่าไข่มุกจากตะวันออกและตะวันตก เพียงว่าหากเทียบในแง่ความบริสุทธิ์แล้วก็ไม่มีผู้ใดอาจงามล้ำเกินหน้าจ้งซือซือกับจินมู่หลานได้เลย งามเสียจนหาผู้ใดเปรียบไม่ได้อย่างแท้จริง เสี่ยวปิงสามีของข้าอยู่ที่ใด ค่ะ คุณหนูเจ้าคะ คุณท่านเขาอยู่ในห้องกำลังพักผ่อนอยู่เจ้าค่ะ หรือว่าท่านจะพักสักครู่ก่อนดีไหม เดี๋ยวบ่าวไปเรียนคุณท่านให้ก็ได้เจ้าค่ะ ไม่ต้องข้าจะไปเซอร์ไพรส์เขาเอง ห้ามพวกเจ้าบอกเขาเด็ดขาดนะ ไหนล่ะ ห้องเขาอยู่ตรงไหน บอกข้ามาเดี๋ยวนี้ สามีของข้าข้ามาแล้วนะ ข้าจะมีลูกกับเจ้าให้ได้เลย เส้นหลางข้าจะมีลูกให้เจ้าจริงๆนะ เสียงของนิงเหยียน สะสามีของข้า สามีของข้า เจ้า ข้ามาผิดเวลาสินะ มู่หลานใช่เจ้าหรือเปล่า แค่ได้ยินเสียงฝีเท้าของเจ้าข้าก็รู้ได้ทันที เซินซื่อสารผู้รีบวิ่งหน้าตั้งมาเพื่อแจ้งข่าวลับด้วยชีวิตเป็นเดิมพัน และหนิงเหยียนเมียน้อยผู้ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เฮ้อ ความเก่งกาจและท่าทางดุดันขององค์หญิงหนิงเหยียนนั้น ดูท่าจะเป็นแค่การเสแสร้งทั้งสิ้น ภายในจิตใจของนาง แท้จริงแล้วเปราะบางและเต็มไปด้วยความรู้สึกไม่มั่นคง ที่รักตลอดหลายปีที่ผ่านมาข้าประพฤติตัวดีไม่ด่างพร้อยเลยนะ วันนี้มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆ และเป็นเรื่องที่ไม่ได้ตั้งใจเลย ยอดภรรยาข้าผิดไปแล้วข้ามันก็แค่คนชั่วไร้ค่า สมควรถูกฟันพันครั้งให้ตายตกไปจริงๆ มีภรรยาที่เลิศล้ำหนึ่งในล้านเช่นเจ้าอยู่ทั้งคนข้ากลับยังไปก่อเรื่องเหลวไหลข้างนอกอีก ข้ามันเลวเสียยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน เจ้าจะตีข้าก็ได้ จะด่าข้าก็ได้ แต่อย่าโกรธจนทำร้ายร่างกายตัวเองเลยนะ ไม่อย่างนั้นหัวใจข้าคงแตกสลายตายไปจริงๆ สามีของข้าก็ยังเป็นคนเจ้าเล่ห์เหมือนเดิม ขี้อ้อนเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน เฮ้อ ช่างเถอะ ใครใช้ข้าแต่งงานกับเจ้าหมอนี่ แล้วยังรักเขาหมดใจถึงเพียงนี้เล่า สามีของข้าจางอี้อินฝากให้ข้ามาบอกอะไรเจ้าสักประโยค ที่รักข้ากับนางไม่มีอะไรเกินเลยกันจริงๆนะแล้วไม่เคยทำเรื่องแบบนั้นเลย ข้ายอมรับว่านางแอบหลงรักข้าก็จริงแต่ข้าก็ปฏิเสธนางไปอย่างเด็ดขาดแล้ว ข้าไม่ใช่บุรุษที่ปล่อยใจตามอารมณ์ไปกับใครง่ายๆนะ หญิงที่ถูกข้าปฏิเสธน่ะมากราวกับปลาข้ามแม่น้ำก็ไม่ปาน เรื่องที่เกิดขึ้นกับหนิงเหยียนวันนี้มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆไม่มีเจตนาเลย จางอี้ฝากบอกเจ้าว่าต่อไปเราก็เป็นแค่คนแปลกหน้าต่อกันแล้ว หือถึงกับร้ายแรงขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ บ้าชะมัดจะต้องกลายเป็นแค่คนแปลกหน้ากันแล้วจริงงั้นเหรอ ถ้ารู้ตั้งแต่แรกวันที่เถียนหยาไห่จะลงเอยแบบนี้ข้าก็ควรจะจับนางมาร่วมเตียงให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย น่าเสียดายน่าเสียดายจริงๆแต่ว่าการที่จางอี้อินเอ่ยคำตัดขาดเช่นนั้นออกมาได้แสดงว่าผลที่ตามมานั้นร้ายแรงอย่างแท้จริง เพียงแค่หนิงหานแสดงท่าทีเพียงเล็กน้อยทั่วทั้งเทียนหยาไห่ก็ผันเปลี่ยนท่าทีโดยสิ้นเชิงในทันที สามีของข้าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เฮ้อก็มีไอ้โง่คนหนึ่งอยากให้ข้าถอนตัวจากศึกชิงราชสมบัติ แล้วก็ทำเป็นเหมือนโปรดปราน มอบตำแหน่งสิทธิพิเศษของไอ้คนแก่โง่อีกคนหนึ่งให้ข้าอย่างกับเป็นรางวัลข้าปฏิเสธไปแล้วเจ้าโง่นั่นก็ออกคำสั่งคำโตจากนั้นทั้งเทียนหยาไห่ก็ประกาศตัดขาดจากพวกเราทันที หรือว่าจะเป็นหนิงหาน สามีของข้าเจ้าโดนรังแกหรือเปล่า ไม่เลยแค่ขัดแย้งกันเล็กน้อยเท่านั้นเองไม่มีอะไรหรอก สามีของข้ากำลังโกรธอยู่แน่ๆสามีของข้าช่วยข้าลงมือสั่งสอนจงสื่อๆได้แต่ข้ากลับไม่อาจแตะต้องหนิงหานได้แม้แต่น้อย ท่านสามีข้าขอสัญญาจากนี้ไปข้าจะปกป้องเจ้าเองจะไม่มีวันปล่อยให้ใครมารังแกเจ้าได้อีก เดี๋ยวก่อนนะเจ้าไม่ได้มาที่นี่เพราะจะจับเมียน้อยหรอกเหรอแล้วไงกลายเป็นมาอวดความหวานเสียอย่างนั้นล่ะ